มาพี่น้อง กุ้งก็ลวกเป็นเรียบร้อยแล้ว เส้นร่อนก็ลวกเรียบร้อย น้ำยำก็คือสาวอึ่งเอาน้ำลวกกุ้งมาผสมนำพี่น้อง น้ำยำคือมีน้ำปลา มีหมากนาว แล้วก็มีอันน้ำตาล มีแป้งนัวพี่น้อง แล้วก็อันน้ำส้มสายชู บ่มีน้ำกระเทียมดองเนาะ เอาผักลง ผักเฮาก็บ่มีหยังหลาย มีผักบั่ว หมากเล่น ยำฮะ คนให้เข้ากันฮะลง ค่อนข้างมันสิอยากมีอันนั้น มันฮ้อนหน่อยหนึ่ง คนทั่วแล้ว เอากุ้งลงเลย ตักเอาเด้อ เพราะน้ำมันหลายละ
มันย้านมือเปื้อน
ลวกจนสุกเลย
ลวกไปจนสุกปั๊บ
ตั้งช่ายกับต้นหอม
แล้วก็เอาหัวมันมากินนำ หัวมากินนำ
เต็มหม้อหุงข้าวเลย ยำเฮาบ่ทันทั่วค่ะพี่น้อง มันหม้อนั้นโพด หม้อมันอันนั้น หม้อมันน้อยพี่น้อง ใช่น้องก๊อฟเอาบ่วงมาให้ กลนเกือบบ่ได้พี่น้อง ยำกุ้ง ซีมน้ำก่อน ใส่ทั้งหมากนาว ใส่ทั้งหมากนาว ใส่ทั้งอันน้ำส้มสายชูนิดนึง รสชาติแล้วแต่ผู้มัก แล้วเด้อพี่น้องบาดนี่ เข้าที่เข้าทางแล้ว สบายดีปะลุงแล้ว
อ้าว ช่วยมีจานไหน ช่วยเอาจานนี้
สบายดีสบายดีมากินยำวุ้นเส้น กุ้งพี่น้อง
วันนี้เราก็มากิน
มา
กับเพื่อน
สิตัก แบ่งให้น้องใต้ ตักเอา ตักกุ้ง
ถ้าเอาหัวมันได้
จับดีๆกินดีๆเดี๋ยวสิกินเปื้อน
หวาน หวานเจี๊ยบ แล้วก็ว่าหวานหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
แบ่งมาให้น้องใต้เด้อพี่น้อง อันนี้สะอึ้งกับน้องก๊อฟกิน เอามะนาวมาใส่อีกมากเหมือนกับน้ำปลามาใส่อีกน้องไม่จาง
อันนี้
อันนี้โอเคละ
อันนี้ก็โอเคแล้ว
แซ่บ
หวานหวาน
ยำกุ้งพี่น้อง เราอยากเฮ็ดเสฉวนกินอยู่พี่น้อง
อะไร
เลยอยากกินยำ ก็เลยกินยำก่อน หอม
หวานแซ่บอร่อยมัน อันนี้ทางในมันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวกูมันมีทางในนำ ระวังน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แกะเอานี้มันแกะเอาง่ายๆ เนี่ย บะนี่ยังเด้อ ให้เขาอีก แล้วเขาลงใต้อะไรนะ
ไปตลาดมา
ไปตลาดมาผัด อีเมลากินนมเบิด
มันกับบ่วงตาไปสิเอาบ่วงตั้งให้ เดี๋ยวเจอมืองง
เอาอยากเอาหัวมันนำ
เดี๋ยวหัวมันเนี่ย ตักกินนี่
หัวไข่ กินรสหัวไข่
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บน้องครับบ่
ปลากินแบบเผ็ดเกิน เผ็ดเกินเด้อ
อยากกินแบบกุ้งสดพี่น้องมันบ่สด กุ้งมันบ่สด
กินแบบธรรมดาเกิน อยากกินกุ้งสดบัด มันนิดบ่ได้
แบบมาลาว มันผ่านหลายมื้อ
ไข่กุ้งก็มีจ้ะ ไข่กุ้งก็มีแม่ โอ้ยฉัน
กินแล้วสิไปให้น้องต่ายกินน้ำน้องสิไปส่ง
โอ้ยฉันไม่มีหางสักนิดเลย ฉันขอทำหางแล้วกัน ทำหางก็มา ทำหางก็มา ด้วย ทำหางกุ้ง
กินดีๆ กินดีๆ
ว้า หวาน มันก็ทานอยู่หวานๆ เด้อ แจ่วซีฟู้ด กินกับแจ่วซีฟู้ด กินกับแจ่วซีฟู้ดเด้อ กินกับแจ่วซีฟู้ดนี่แซ่บ
หัวมันกับว่าสิซิมสิได้พี่น้อง มาลวกเส้นเดียว
หัวมันมากิน
ของดีมีน้อย
ความดีมีน้อย มาเนาะ ความดีมีน้อยได้เหรอ ความดีมีน้อยได้
บ่ได้ใส่หมูนำเด้อพี่น้องสาวอึ่งลืมซื้อซี้นหมูมา ถ้าใส่ซี้นหมูนี่แฮ่งสินัวกว่านี้อีก ก็เลยเอาน้ำลวกกุ้ง ว่าหัวมันซื้อกะต้มแค่เดียว มันก็เลยนัว ถ้ามีหมูเพิ่มใส่นี่แฮ่งนัว
ถ้ามีหมูเพิ่มใส่นี่จังนัว ให้กินดีๆ ดีกว่าเจ้าก่อน
ดีๆ ครับ ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ไปพบน้องต่าย คือสิไปถ่ายน้องต่ายแล้ว ถ่ายไว้น้องก๊อฟ มาอนุญาตน้องก๊อฟเสีย
น้องต่ายกิน ฮะ
จะจ่ายค่าไฟอะ
จ่ายยังอยู่ 200,000 สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป้าลุง
มาเอายำให้เพิ่นกิน ตึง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  อ่ะ ให้น้องต่ายกินกุ้งกินยำพี่น้อง